สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาบอกว่า วันนี้ คือผมจะเล่นเกม Minecraft ไม่พรุ่งนี้ดิแล้วผมก็จะพามาชมเมือง ซึ่งมันยังสร้างไม่เสร็จ ซึ่งใครอยากให้ผมแบบ สร้างแบบถ่ายคลิป หรือว่าจะสร้างแบบไม่ต้องถ่าย ค่อยมาถ่ายคลิปตอนที่สร้างเสร็จก่อน ทุกคนจะให้เอาแบบไหนครับ แล้วแต่นะครับ เน โหวตพิมพ์เม้นมาหนึ่งหนึ่งคือ เม้นหนึ่งนั่นก็คือ เม้นแล้วเขียนว่าหนึ่งแล้วก็แปลว่าให้ผม มาถ่ายคลิปตอนที่ว่ากำลังสร้าง ถ้าเกิดเม้นเป็นเขียนว่าสองอ่ะ ผมก็จะแบบว่า มาถ่ายที่หลังตอนที่สร้างเสร็จเนาะ